อาจารย์ไกรฤทธิ์จะอธิบายยังไงชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราปล่อยอะไรให้ลอยตัวหรือค้าเสรีเนี่ยพ่อค้ามันก็จะต้องเอาเปรียบเพราะฉะนั้นราคามันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ครับ ครับ
น้ำมันก็ดีหรือสินค้าอื่นก็ดีมันก็น่าจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆทำไมทำไมมันมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับ ผมว่าอันนั้นเป็นความคิดที่เชยละที่จริงแล้วสิ่งที่ผมกลัวที่สุดในวงการเอกชนคือสั่งลูกน้องให้ขึ้นราคาทั้งทั้งที่ cost มันต้อง push
อืม
เรากลัวตายมากเลยเพราะราคาเก่าก็ยังขายไม่ออกอยู่แล้วเพราะว่ามันแข่งกันมากในตลาดกำลังนี้ไม่มีสินค้าน้อยมากเลยนะที่เป็นสินค้าอย่างเดียวที่
อืม
monopoly มีรัฐวิสาหกิจนั่นเองแต่ถ้าเผื่อเป็นทั่วๆไปแล้วเนี่ย ไม่ใช่ผมคนเดียวผมว่าพ่อค้าทุกคนในในในคนอาจจะเป็นระดับผู้ผลิตหรือผู้ค้าส่งแต่ว่าผู้ค้าปลีกเนี่ยอาจจะซึ่งตาสีตาสาอย่าไปเอายุ่งแกกันเลยนะแกจะได้กำไรไปบ้างนิดหน่อยแล้วแกก็นั่นไปเดี๋ยวเดียวแกก็เข็ดนะเพราะสองสามวันแกขายไม่ออกอย่างที่ท่านรองนายกว่า
ถ้าอย่างนั้นทำไมพ่อค้าคนกลางร่ำรวยกว่าชาวบ้านทุกทีเลยอันนี้จะอธิบายไง
ด้วยเรียก economy of scale ขนาดมันใหญ่แต่ค่าหยิบเนี่ยมันน้อยลงไปทุกทีตัวตัวตั้งมันน้อยตัวคูณมันมากขึ้นสินค้าหลายอย่างผงซักฟอกซองละบาทสองบาทนี่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กมันก็ยังอยู่เพราะอะไรเขาขายจำนวนมันเยอะขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นมันเป็นรูปนั้นและสิ่งที่มันคุมพวกนี้ชะงัดได้มากสุดคือมีการแข่งขันมีการเลือก นะฮะผมถึงบอกเอาปรัชญาน้ำมันเนี่ยสำหรับผมนะโจทย์มันค่อนข้างง่ายและน่าเบื่อหน่ายแม้ทำได้ดีเลยดูน่าเบื่อหน่ายผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ผมว่าผู้ไอ้สินค้าอุปโภคบริโภคสิครับควรจะใช้วิธีเดียวกันและผมยืนยันว่าคุณภาพดีราคาถูกกว่าเดิมขึ้นก็เพราะเหตุจังหวะนั้นเหมือนสมมติราคาน้ำมันขึ้นเนี่ยมันจะไม่ใช่ขึ้นโดยเหตุที่มันแพงเพิงอะไรมันอาจจะกลายเป็นว่าปีนี้หนาวเยอะอะไรๆแบบนี้มันมันกลายเป็นสาเหตุอื่นซึ่งประจวบกัน
ครับ ผมฟังที่อาจารย์พูดเนี่ยมันมีอยู่สองตัว
ครับ อ่า
อันที่หนึ่งนั้นประชาชนมีทางเลือก
ครับ ครับ
และอันที่สองมีข่าวสารข้อมูลพอที่จะรู้ว่าจะหนีจากไอ้ไอ้ตัวที่มันขึ้นราคาไปทางไหนไอ้ตัวนั้นจะเป็นจะเป็นหลักในการที่ควบคุมไม่ให้คนอยากขึ้นราคา
อ่าใช่ อืมใช่ใช่ครับ ถูก
เดิมเนี่ยเราเคยควบคุมราคาสินค้าอุปโภคบริโภคกันหลายชนิด
ใช่
แล้วทุกครั้งที่รัฐบาลเข้าไปควบคุมราคาเนี่ยผลก็คือว่าราคาที่ควบคุมเนี่ยเกิดราคาในตลาดมืดขึ้นมา แล้วราคานั้นจะแพงกว่าราคาที่ไม่ควบคุมตลอดเวลา เพราะเมื่อมีการควบคุมราคาทันทีทันใดพ่อค้าก็จะเริ่มกักตุน
อืม
นะแต่ถ้าไม่มีการควบคุมราคาปริมาณสินค้าที่ขายกันในท้องตลาดจะมากกว่าปริมาณสินค้าที่ในกรณีที่มีการควบคุมและผมยังยืนยันอยู่ตลอดเวลานะว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้เวลานี้ของในบ้านเราเนี่ยราคาแพงคือกำแพงภาษีขาเข้าบ้านเราเนี่ยในอาเซียนเวลานี้โครงสร้างภาษีศุลกากรของเราขณะนี้ที่บอกปฏิรูปแล้วนะฮะโครงสร้างภาษีศุลกากรของเราอัตราเฉลี่ยสูงกว่าทุกประเทศในอาเซียน
ที่ดรนิ ครับ ฮะ
ครับ
สูงกว่าแม้กระทั่งอินโดนีเซียผลก็คือว่าผู้บริโภคของเราเนี่ยต้องซื้อของแพงแบกรับภาระเอาไว้แล้วผลประโยชน์ต่างๆเหล่านี้ตกอยู่กับผู้ผลิตในประเทศครับ
หมายความผู้ผลิตในประเทศก็เลยได้ได้ขายของแพงไปด้วยเพราะว่าสินค้าต่างประเทศเข้ามาแข่งไม่ได้
ได้รับผลประโยชน์ใช่ฮะได้ครับ ใช่ครับ
ครับขอขออนุญาตตรงนี้หน่อยที่ดรนิพนธ์บรรยายตะกี้เนี่ยไม่ใช่เป็นปรากฏการณ์ปกติที่เป็นต้นว่าถ้าคุมราคาเนี่ยพ่อค้าเริ่มกักจะกักตุนทันทีอันนั้นเป็นปรากฏการณ์ข้อยกเว้นจากที่ผมมองดูผมขออนุญาตเล่าว่าปรากฏการณ์จริงจะเป็นยังไงส่วนใหญ่เมื่อมีการคุมราคาสินค้าจำเป็นอย่างแรกผู้บริโภคเนี่ยจะ จะจะไม่รู้สึกตัวว่าเอ๊ะของนี่จะแพงแล้วนะนั่นข้อหนึ่งอันที่สองถ้าผมเป็นผู้ผลิตนะผมจะเริ่มผลิตของที่ไม่จำเป็นเพราะของที่ควบคุมเรื่องอะไรจะไปลงทุนในที่ไม่ควบคุม
อืม อืม
เพราะฉะนั้นที่คำว่าหายไปจากตลาดเนี่ยมันเกิดปรากฏการณ์หนึ่งผู้บริโภคไม่รู้สึกตัวของนี่แพงแล้ว
อืม
นะฮะหรือถ้ารู้บ้างก็จะตุนหน่อยหนึ่งไม่ใช่พ่อค้ากักตุนพ่อค้านี่จะไม่วันกักตุน แล้วปัจจุบันนี้เขาเสียหายเวลาไปกักตุนเนี่ยเงินมันไปจมนะฮะเพราะฉะนั้นยิ่งขายของเก่าได้อย่างนี้มาเอาเงินสดไว้ก่อนดีกว่า
คือเห็นด้วยมีคนตุนในระบบเศรษฐกิจแต่ว่าอาจจะเป็น
มีบ้างแต่ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่พ่อค้าไอ้นั่นอย่างหนึ่งและผมเชื่อว่าโลกพ่อค้าไม่เพราะกลัวจะตายไอ้นั้นนั้นเป็นเรื่องจริงๆนะเพราะฉะนั้นปรากฏการณ์ที่ว่านั้นไม่จริงเสมอไปอันที่สองเนี่ย
ครับ
เวลากักเวลาที่ขาดเวลาจะไปคุมกันเนี่ยนะฮะอย่างแรกคือมันไม่มีแรงจูงใจก็ cost push แบบ ราคาน้ำมันของท่านรองเนี่ยท่านรองนายกเนี่ยท่านก็ปล่อยให้มันลอยแล้วท่านก็บอกซึ่งอันนั้นปรัชญานี้ทำให้เป็นที่เข้าใจกันทั่วไปในวงการรัฐได้ไหมว่าใช้วิธีนี้กับอย่างอื่นด้วยเพราะว่า
อืม
คุณขายไปสิในเมื่อของมีถูกมีอยู่และไอ้ข้อมูลตะกี้ที่อาจารย์เจิมศักดิ์ว่าข้อมูลนี้เดี๋ยวนี้ผู้บริโภคตาสีตาสาเขาก็
อืม
shopping around เขาเดินไปตลาดสดทุกแผงเนี่ยไอ้นี่มันจะขึ้นอยู่คนเดียวเอาขึ้นไปเลย
อืม
ถ้าเราลงไปดูในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยผมคิดว่าไอ้สิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นการค้าเสรี ผู้ซื้อเนี่ยมีเสรีภาพมีความสามารถในการเลือกเนี่ยผมคิดว่าในทางปฏิบัติสำหรับคนส่วนใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ยากจนแล้วไม่ไม่จริง
อืม
ไม่จริงในลักษณะที่ว่า ถ้าสมมติผมซื้อน้ำมันพืชปากซอยบ้านผมเนี่ย
อืม
นะฮะแล้วเรารู้ว่าเดินไปอีกสองกิโล นะคือคือตรงหน้าบ้านกับตรงปากซอยเนี่ยแพงกว่ากันบาทหนึ่งเนี่ย
จะถูกอีกบาท อืม
ผมถามที่ที่หน้าหน้าบ้านเนี่ยมันแพงกว่าชาวบ้านเขาบาทหนึ่งถามว่าผมจะออกไปปากซอยไหม
อืม
สองกิโล
อืม
นะครับในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยผมคิดว่า ความสามารถในการ หาข่าวหนึ่งนะครับการรับรู้หนึ่งสองความสามารถในการเลือกจริงๆเนี่ยต้นทุนมันสูงเกินไปสำหรับคนที่ฐานะยากจน
ครับ
เคยซื้อน้ำปลาร้านไหนเคยซื้อ น้ำมันร้านไหนก็จะซื้อร้านนั้น ขึ้นมาอีกบาทหนึ่งเนี่ยจะให้เขานึกว่าเอ๊ะถ้างั้นเรายังไม่ซื้อนะฮะเราไปช้อปปิ้งอะไรอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ จริงๆเขาไม่ทำ
ครับ
นะผมคิดว่าปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าในในแต่ละ ตลาดเนี่ยมันมีขนาดของการผูกขาดอยู่ในระดับหนึ่ง
อืม
นะครับ ทีนี้เมื่อเมื่อเป็นราคาที่ตั้งในระดับผูกขาดเนี่ยขอให้มีเหตุ สักนิดหนึ่ง
อืม
มันจะบวกเข้าไปสักบาทหนึ่งได้
ครับ
แล้วบาทหนึ่งเนี่ยต่อหนึ่งอย่างเนี่ยนะฮะสำหรับคนที่เป็นชาวบ้านจริงๆเนี่ยรวมแล้วเนี่ยสักสิบบาทนี่ก็แย่เหมือนกันนะค่าจ้างขั้นต่ำวันละหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทถ้าหายไปสิบบาทเนี่ยมันไม่ใช่น้อยถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะฉะนั้นผมผมคิดว่าเราเราพูดกันได้ในในแง่ logic ในแง่อะไร
ผมว่าอาจารย์แลพูดอันนี้ดีว่าจริงๆแล้วเนี่ยในโลกของประเทศไทยจริงๆก็ไม่ได้แข่งขันกันมากขนาดนั้นมีบางจุดที่จะมีการผูกขาด คำถามคือว่าเราควรจะคุมราคาสินค้าเมื่อมันมีปัญหา หรือเราควรจะทำลายการผูกขาด หรือป้องกันการผูกขาด อะ- อะไรน่าจะเป็นทิศทาง
คือผมยังไม่ค่อยเห็นด้วยกับการผมไม่เคยเห็นด้วยกับการควบคุมราคา
อืม
การควบคุมราคานี่มีผลเยอะนอกจากเรื่องการเก็งกำไรของพ่อค้าซึ่งเราเคยเห็นตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นเหล็กไม่ว่าจะปูนซีเมนต์ที่เห็นชัดเจนคนทั่วไปเห็นว่ามีการกักตุนแน่นอนในอดีตแล้วที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นก็คือว่าถ้าหากว่าสินค้าบางอย่างพ่อค้าจำเป็นจะต้องผลิตเพราะมีมีคนซื้อมากเนี่ยฮะ แล้วพอไปควบคุมราคาผลเนี่ยนะฮะก็คือว่าคุณภาพของสินค้าลดลง
อืม
แล้วผู้บริโภคซื้อไปไม่รู้นะฮะว่าไอ้ของนั้นคุณภาพลดลง
อืม
ให้ผมยกตัวอย่างสักของ สามสี่ อย่าง สอง สามสี่ ประเภทก็ได้นะฮะของอย่างแรกเนี่ยแบตเตอรี่สมัยก่อนเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยอายุการใช้งานเนี่ยสี่ปี
อืม
พอมีการควบคุมราคาอายุการใช้งานแบตเตอรี่ลดลงเรื่อยๆจนกระทั่งเหลือปีเศษๆ
อืม
อาหารสัตว์เนี่ยนะฮะ มีกฎหมายกำหนดนะฮะว่าจะต้องใส่จะต้องมีคุณภาพอาหารอย่างนั้นอย่างนี้มีโปรตีน
โปรตีนเท่านั้นเท่านี้อืม
มีคาร์โบไฮเดรตมีอะไรต่ออะไรมีกฎหมายกำหนดไว้เรียบร้อยทุกอย่าง
ครับ
แต่บริษัทอาหารสัตว์เนี่ย มีลูกเล่นได้
อืม
ก็ทำตามกฎหมายคุณภาพอาหารสัตว์มีทุกอย่างแต่เลี้ยงเสร็จแล้วเนี่ยสัตว์ไม่โตเท่าที่ควร
อืม
ก็เพราะว่าเขาไปใช้ไอ้ส่วนผสมโปรตีนเนี่ยเอาอย่างอื่นมาแทนและเอาไอ้โปรตีนที่ไม่ใช่มาจากมาจากสัตว์ไม่ได้มาจากกากถั่วเหลืองไม่ใช่มาจากปลาป่นไปเอาโปรตีนอย่างเช่นจากขนไก่จากขนเป็ด
อืม
ซึ่งมีโปรตีนค่อนข้างมากเอาใส่เข้าไปแล้วผลก็คือสัตว์ไม่โต
อืม
อย่างนี้เนี่ยราคาที่เราจ่ายไปในราคาควบคุมเนี่ยนะจริงๆแล้วแพงกว่าถ้าไม่มีการควบคุม
อืม
เราไม่รู้
ตกลงจะช่วยชาวบ้านไงถ้าไม่ควบคุมราคา
นมข้นหวาน ช่วยช่วยช่วยชาวบ้านก็คือว่าทำลายอำนาจการผูกขาดเสียปล่อยให้มีการแข่งขันกันมากที่สุดเท่าที่จะมากได้พ่อค้าเนี่ยเมื่อมีการแข่งขันวิญญาณของพ่อค้าก็คือ จะต้องขายให้ได้จะต้องลดราคาลงมาจะต้องปรับปรุงคุณภาพของตนเองขึ้นมา
อืม
อย่าเข้าไปใช้มาตรการควบคุมราคาเป็นการแก้ปัญหา
อืม
ตรงนั้นเนี่ยอย่าเอามาใช้ การยกเลิกการผูกขาด การยกเลิกอภิสิทธิ์
อืม
การวางกติกาให้มันเอื้ออำนวยต่อการให้มีผู้จะลงมาเล่นในเวทีนี้มากๆขึ้น น่าจะดีกว่า
ครับ
คือคือนั่นมันปรัชญาแนวความคิดที่จะแก้ปัญหาที่วางอยู่ตรงนี้มีปัญหาอยู่ตรงนี้จะแก้ยังไง
ครับ
นะครับ ผมคิดว่าให้ให้คนเข้ามาเล่นในเวทีนี้มากๆ น่าจะเป็นคำตอบที่ดีกว่า การไปคุมราคาตรงนี้ไม่ให้มันขึ้น
ผมอยากจะเติมเติมตรงนี้นิดหนึ่งที่เผอิญนอกเรื่องเรื่องเรื่องนอกระบบของอาจารย์แหล่อันนั้นเป็นเรื่องสำคัญมากที่ทำให้มีคนได้เปรียบเสียเปรียบกันแล้วอันนั้นมากับอำนาจการเมือง
ถ้าอย่าง อืม
บุคคลบางคนพอทำธุรกิจมาถึงจุดหนึ่งแล้วพออยากจะขยายเนี่ยก็อาศัยเส้นสายทางการเมืองอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองแล้วตรงนี้เนี่ยนะฮะเวลานี้เนี่ยมันกระจัดกระจายไปทุกวงการ
ครับ
เมื่อวานนี้ผมก็เพิ่งได้ยินจากจากเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในธนาคารแห่งประเทศไทยเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติก็เล่าให้ฟังว่าทุกวันนี้พอเวลาที่รัฐบาลทำอะไรต่ออะไรขึ้นมาแล้วเขาจะต้องดำเนินมาตรการต่างๆนักธุรกิจก็วิ่งมาหามามาวิ่งเต้นพอวิ่งเต้นมาขอให้ความให้เขาทำเรื่องให้ช่วยเหลือให้เขา พอเขาบอกว่าเขาต้องทำตามกติกา เจ้านักธุรกิจรายนั้นกลับไป เดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมา มีมีนักการเมืองโทรศัพท์มาสั่งเจ้าหน้าที่ว่าให้ช่วยอำนวยความสะดวกให้ช่วยแก้ปัญหาให้เขา
อืม
นะฮะไอ้นี่ระดับเล็กๆนะฮะ
ครับ
ถ้าระดับใหญ่ๆเนี่ยนะฮะการที่นักการเมืองเข้าไปแทรกแซงการทำงานของระบบราชการที่มันมีกลไกมีระบบของมันอย่างดีแล้วเนี่ย
ครับ
อันนี้เนี่ยนะฮะมันทำให้ได้เปรียบเสียเปรียบกันเป็นเงินหลายหมื่นล้าน
เมื่อเมื่อสัก